ฮะ รักร่วมเพศอย่างนั้นเหรอ น่าขยะแขยงจังเลยอ่ะ เมื่อกี้คุณว่ายังไงนะครับ น่าขยะแขยงสวะสังคม เฮ้ผมจะรักยังไงมันก็เรื่องของผมนะครับ ผมไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครสักหน่อย แต่คุณมาทำแบบนี้มาทำให้ผมเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่ามาเสือกเรื่องรักร่วมเพศกันดีกว่านะครับ ถ้าไม่อยากมีปัญหานะ มันจะว่าอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน แกไม่มีสิทธิ์มายุ่ง คุณครับ อะไร
มึงอ่ะมันอีเหี้ยอีสัตว์อีหมัดกากเดนอีปลากระเบนน้ำจืดอีผังผืดปลาไหลอีไปไม่กลับอีหลับไม่ตื่นอีฟืนไม่มีอีผีซาตานอีร่านจังไรไฟไหม้จุกตุ๋ยหูรูดเป็นฝีอีลูหีแมมมอสอีซานตาคลอสเป็นเมนอีกุ้งเต้นเริงระบำอีหีดำกว่าคออีกระดออวตารอีปากปลาค้างปีอีแท็กซี่ไม่รับอีแดกตับไม่สุกอีสนุกเวลานอนอีหนอนอีขี้ควายอีม้าลายโดนช้างเย็ดอีเกี่ยวเบ็ดด้วยนิ้วก้อยอีหมอยอยากโศกอีสะโพกสลาตันอีขี้ฟันแมงหวี่อีรูหีสีส้มสดอีดมตดก่อนนอนอีหมาหอนตอนแต่งหน้าอีมัสคาร่าราคาถูกอีจมูกสไลเดอร์อีฉีดฟิลเลอร์ที่หัวนมอีมีปมที่หัวคิ้วอีหน้างิ้วเมายาดองอีดอกทองสันดานไพ่อีจิตใจไร้คุณธรรมอีหมอยดำกว่าขนแขนอีโดนแฟนขับไล่อีจังไรไม่รักดีอีกะหรี่ไม่รักประเทศชาติ